เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ร้านอุปกรณ์เสริมสายล่านะครับ วันนี้นะครับมีกล้องแบรนด์ T-EAGLE นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เอาใจสายล่านะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ น้ำหนักเบามากนะครับ แล้วก็เส้นเล็ง FFP นะครับ แล้วก็เส้นเล็งมีไฟสองสีนะครับ เขียวแดงนะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของรุ่นนะครับ T-EAGLE นะครับ SR สาม สิบสองคูณสามสิบสอง AO FFP นะครับ เส้นเล็งขยายตามซูมนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ใครที่กำลังมองหากล้องนะครับ ยิงไม่เกิน หนึ่งร้อย เมตรนะครับ แล้วก็เป็นกล้องสายล่านะครับ กันฝน กันน้ำ กันฝ้านะครับผมกันกระแทกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยนะครับ สมาชิกนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวกล้องกันนะครับ ว่าคุณสมบัติเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เป็นกล้องเล็งที่ขายดีมากๆนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ตัวเล็กมากนะครับ แล้วก็ซูมได้ค่อนข้างไกลนะครับ ถึงหนึ่งร้อยเมตรเลยนะครับ ผมระยะการหวังผลนะครับหนึ่งร้อยเมตรนะครับ สมาชิกนะครับ ระยะการซูมก็เริ่มต้นตั้งแต่สามเท่านะครับ ถึงสิบสองเท่านะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ เส้นเล็ง FFP ขยายตามซูมนะครับ ตัวนี้จะปรับหลาด้านหน้านะครับ เริ่มต้นตั้งแต่สามหลานะครับ ถึงหนึ่งร้อยหลานะครับ สมาชิกนะครับ ระยะการยิงก็สามเมตรถึงหนึ่งร้อยเมตรเลยนะครับ สมาชิกสำหรับตัวนี้นะครับ น้ำหนักเบามากๆนะครับ น้ำหนักแค่สามร้อยแปดสิบห้ากรัมเองนะครับ สมาชิกนะครับ แล้วก็ความยาวจะอยู่ที่สองร้อยห้ามิลนะครับ ตัวนี้นะครับเล็กสั้นมากๆเลยนะครับ หน้าเลนจะอยู่ที่สามสิบสองมิลนะครับ ท่อจะเป็นท่อ ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลนะครับ การปรับตั้งบนล่างซ้ายขวาจะเป็นแบบ set zero ได้นะครับ สมาชิกนะครับตัวนี้ด้านหลังสามารถปรับสายตาได้นะครับ ตรงนี้นะครับเขาดีไซน์ออกมาสวยมากนะครับสำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับ สมาชิกนี่นะครับ เป็นกล้องน้ำหนักเบานะครับ เส้นเล็งแบบ FFP ขยายตามซูมนะครับ นี่นะครับ body นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเลข serial number ของกล้องนะครับ สมาชิกนะครับอ่านี่นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวปรับซูมนะครับ จะมีกิบให้นะครับ สามารถถอดได้นะครับ ตรงนี้นะครับ กิบตรงนี้จะเป็นกิบช่วยปรับซูมเฉยๆนะครับ สามารถถอดได้นะครับอ่าใครคิดว่าเกะกะก็ถอดออกได้เลยนะครับ แต่ใครคิดว่าใส่แล้วสะดวกมือนะครับ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ สมาชิกอ่านี่นะครับ จะมีไฟนะครับ เขียวแดงนะครับ ผมปรับได้ห้าระดับนะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปชมเส้นเล็งกันนะครับเพื่อนๆ ครับ เราไปชมในส่วนของเส้นเล็งกันนะครับ ตัวนี้เส้นเล็งแบบ FFP นะครับ ขยายตามซูมนะครับผม ตัวนี้เลนใสมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ จะมีจุดตรงกลางนะครับ เพื่อนๆนะครับ อ่านี่นะครับ มีตัวเลขบอกนะครับ เผื่อกระสุนตกนะครับ ผมตัวนี้นะครับ อ่านี่นะครับ ลักษณะดังภาพเลยนะครับ เส้นเล็งฝังในกระจกนะครับ อ่าโอเคนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ผมก็ของแถมก็จะมีนะครับ ฝากระดกนะครับ แถมให้หัวท้ายเลยนะครับ แบบ pop-up นะครับ แล้วก็ ผ้าเช็ดเลนส์นะครับ แถมให้หนึ่งผืนนะครับ แล้วก็ พวงกุญแจนะครับ แบบระดับน้ำนะครับ แถมให้นะครับ อันนี้ทางร้านแถมให้นะครับ สมาชิกนะครับ แถมให้ฟรีเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีท่อลดแสงแถมให้นะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ สมาชิกนะครับ แบบทรงกระบอกนะครับ อ ถอดออกแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนเข้าได้เลยนะครับ นี่นะครับก็จะสวยมาอีกแบบหนึ่งนะครับ สมาชิกนะครับ อ่าโอเคนะครับ ของแถมเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีนะครับ คู่มือเอกสารการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าของ T-EAGLE นะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลของกล้องนะครับ ตรงนี้นะครับผม ขาจับรางนะครับ แบบ สิบเอ็ด มิลทรงสูงนะครับ ท่านไหนที่ใช้แบบทรงเตี้ยหรือใช้แบบ ยี่สิบ มิลก็บอกทางร้านได้เลยนะครับ ทางร้านมีให้บริการนะครับผม สำหรับราคาของกล้องตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท รวมจัดส่งฟรีแบบโอนนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทนะครับ ย้ำราคาอีกรอบนะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท รวมจัดส่งฟรีแบบโอนนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทนะครับ สินค้ามีรับประกัน หนึ่ง เดือนหรือ สามสิบ วันนะครับ หากเสียภายใน หนึ่ง เดือนหรือ สามสิบ วันทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับสำหรับท่านไหนนะครับ สนใจสั่งซื้อสินค้านะครับ ติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผมสินค้ามีพร้อมส่งนะครับ หรือท่านไหนนะครับ ที่สะดวกสั่งทาง Lazada Shopee นะครับ เดี๋ยวทางร้านจะปักหมุดไว้ที่คลิปด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ